สิไปไสกัน ฮะ ไปไส
จะไปงานแต่ง
เออ ไปงานแต่ง ไปงานแต่งหรือไปแต่งงาน
ไปงานแต่งค่ะ
โอ้ ไปงานแต่ง
ตอนแรกก็ไปงานแต่งก่อน
แล้ว
โดนไป
ธัญญ่าร้องวันนี้นะ ล็อกประตูยังไง
งานแต่ง งานแต่ง โดนไปก็สิสลับกัน
โอ้
สลับกันไป
โดนปานใด
บ่โดนเนาะ
อ๋อ ทำท่าซ้อมมึงดู ทำท่าซ้อมมึง
แกขำผม แต่แกไม่อยากให้ภาพออกไปไง กลัวผมเหลิง
คนในงานก็สิว่า จูบเลย จูบ
เออ จูบเลย จูบเลย <laughs> อยู่ที่